วันนี้เป็นวันแมวโลกครับ ก็เป็นเรื่องงามยามดีในการแถลงข่าว Concert Major Development Present Raining Cats and Dogs Concert ครับ ซึ่ง Concert นี้เป็น Concert ที่เป็นครั้งแรกที่ POLYCAT กับ Modern Dog มาโชว์เต็มๆร่วมกันครับ แล้วก็จะมีเล่นเพลงไทยเพลงมัน แล้วก็จะมีแลกเพลงกันลองคิดกันเล่นๆดูนะครับว่า Polycat เล่นเพลงก่อนอย่างเมื่อกี้เราก็ตื่นเต้นมากแล้วแล้วผมก็ดีใจมากที่เล่น ก็จะมีการเล่นอย่างนี้บนเวทีในคอนเซ็ปต์ของเพชรกาวครับ คือสวนสนุกหมาแมวครับ ก็จะมีสนุกแล้วก็น่ารักแน่ๆครับ ส่วนข้างล่างเวทีก็จะเป็นกิจกรรมการกุศลครับ โดยมูลนิธิเดอะไวท์เสียงจากเรา แล้วก็เพจคุณหมอของเปล่าครับ จะร่วมกันโปรโมทแคมเปญของ หมาจรแมวจรครับช่วยกันทำบุญเพื่อคุณภาพชีวิตของน้องหมาน้องแมวกันครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีMajor Development ครับ เป็นผู้นำด้านคอนโดเลี้ยงสัตว์ครับ ที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ใจดีของเรา แล้วก็จะพูดเรื่องความสุขที่เท่าเทียมกันระหว่างหมาแมว แล้วก็คนที่อยู่ร่วมกันในคอนโดครับ ครับประมาณนี้ครับที่มา Concert ครับ
อย่าง Polycat เอ้ย Polycat
ยังไงบ้างครับเรากับการกับความเป็นทาสแมวอะไรอย่างนี้ครับ
ครับผมเราก็ จะนำเสนอด้านน้องแมวแล้วกัน ครับผมเราจะเป็นวง synth pop ครับ เราก็จะเล่นเพลง ของพวกเราด้วย แล้วก็บนเวทีก็มีการเล่นเพลงของ Modern Dog พวกเรานะครับในด้านของพวกเรา แล้วก็วันนั้นจะมีโชว์พิเศษ มี arrange ใหม่ มีการเชื่อมเพลงใหม่ๆ
จริงก็เหมาะเจาะมากเลยเพราะว่าคนเราเองก็ไม่มีมือเบสใช่ไหม
Modern Dog เนี่ยเขาไม่มีมือเบสกับมือกลองเฮ้ย เขาไม่มีมือเบสกับมือคีย์บอร์ด
ไม่มีมือเบสเราไม่มีมือกลองเราไม่มีมือกลองพอดีมันก็เลยอาจจะมีความเหมาะเจาะในการแจมกันอยู่
ใช่ ก็พูดง่ายๆก็คือ Polycat กับ Modern Dog อยู่ด้วยกันเนี่ยสมาชิก
merge กันได้เป๊ะครับ
กับการสนับสนุนในครั้งนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับทำไมเลือกที่จะสนับสนุน Concert
จริงๆ แล้วอย่างที่บอกไว้ตอนแถลงข่าวนะครับว่าตัว Major Development เองเนี่ยเราเป็น Pet Friendly Resident อยู่แล้วที่เรา ค่อนข้างเป็น DNA ของเราเนี่ยคือคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพอมีopportunity อย่างเงี้ยมีโอกาสอย่างเงี้ยผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ Major จะเข้ามาจอยนะครับ แล้วก็ เราจะผลักดันให้สังคมไทยครับเป็นสังคมไทยที่มี ความรักระหว่างคนและสัตว์นะครับ อยู่บนพื้นฐานของ สถานที่อยู่อาศัยที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็ตามภายใต้คอนเซ็ปต์ของ Major Development เลยครับสุขเท่าเทียมเราเป็นเบอร์หนึ่งเรื่อง Pet Friendly Resident ครับ
นะครับครั้งนี้ได้นอกจากได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆแล้วยังได้บุญด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ อันนี้มาอยากเชิญชวนมาเรียกว่ามาจอยกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเรา ส่วนหนึ่งของรายได้เนี่ยเราจะนำไปช่วยสนับสนุนนะครับ ในส่วนของ มูลนิธิ The Voice แล้วก็เพจคุณของเปล่านะครับทั้งหมาและแมวเลยนะครับผมว่าทีมหมาทีมแมวตอนเนี้ย หยุดอยู่เฉยไม่ได้ละมันต้องมาจอยกันบนเวทีนี้แล้วก็ผมเชื่อว่าครั้งนี้คงเป็นไม่กี่ครั้งหรอกที่จะมีแบบศิลปินระดับชั้นนำของประเทศไทยที่เป็นทาสหมาและทาสแมวเนี่ยมาจอยอยู่บนเวทีเดียวกัน แล้วได้บุญด้วย แล้วก็ตอกย้ำความเป็น Pet Friendly Resident ของ Major Development ครับ
ครับ
ฝากไหม
ฝาก Concert หน่อย
ฝาก Concert
ให้
ได้
ฝาก Concert ไว้กับทุกคนนะครับผม นอกจากมีพวกเรานะครับมี Polycat โชว์พิเศษเพลงพิเศษมีมนุษย์ Dog แน่ๆเขาก็ต้องไม่น้อยหน้าเรา
ใช่ครับ
แน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมหมาหรือทีมแมวนะครับนอกจากจะมาแล้วเนี่ยได้สนุก Concert ได้บุญด้วย
อ่า
เหมือนกับ
ต่อเด้งเลย
ได้เหมือนกับ ว่าเหมือนกับเป็นการแบบแสดงความรักอ่ะไม่ว่ากับคนหรือว่ากับสัตว์เลี้ยงอะไรก็ตามครับก็เป็นแบบได้แสดงความรัก อะไรนะความยิ่งใหญ่ที่พูดเมื่อกี้
ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการช่วยชีวิตมนุษย์และชีวิตด้วยกันครับ
ใช่ครับ มากันเยอะนะครับฝากเชิญชวนนะครับผม
งานจะมีขึ้นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงครับ
งานมีที่วันที่ 25 นะครับผม25 กันยายนนะครับ ที่ ECC Hall ครับผมลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ประตูเปิดทุ่มหนึ่งนะครับ ทุกคนดูเรื่องการเดินทางด้วยนะครับทุ่มหนึ่งไม่อยากให้พลาดทุกกิจกรรมเลยนะครับ